ในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ คนไทยต้องได้ค่าแรงให้สมกับความเป็นมนุษย์ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี หกร้อย บาทต่อวันค่ะ
มีคนถามว่าถ้าขึ้นค่าแรงเป็น หกร้อย บาท รัฐบาลจะไปเอาเงินมาจากไหน คำถามเนี้ยเกิดจากความเคยชินของรัฐบาลที่หาเงินไม่เป็น เอาแต่ดูดภาษีประชาชนหาเงินมาหมุน แน่นอนว่าถ้ารัฐบาลขึ้นค่าแรงโดยที่ภาคธุรกิจยังมีรายได้เท่าเดิม ต้นทุนการผลิตก็จะเพิ่มขึ้น แล้วของกินของใช้ก็อาจจะแพงขึ้นด้วย แต่สำหรับพรรคเพื่อไทย เรามองว่ารัฐบาลเป็นหุ้นส่วนกับผู้ประกอบการทั้งประเทศ ดังนั้นในฐานะหุ้นส่วน รัฐบาลจึงมีหน้าที่ช่วยให้ผู้ประกอบการมีรายได้มากขึ้น และเมื่อรายได้เพิ่มขึ้น ผู้ประกอบการก็จะมีเงินมาจ่ายค่าแรงที่เพิ่มขึ้นด้วย โดยเพื่อไทยตั้งเป้าว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะทำให้รายได้มวลรวมของประเทศเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ และค่าแรงขั้นต่ำจะเพิ่มเป็นวันละ หกร้อย บาท ดังนั้นแทนที่จะถามว่าเพื่อไทยเอาเงินมาจากไหน เราควรจะถามใหม่ว่าเพื่อไทยจะสร้างเงินเพิ่มได้ยังไงมากกว่า คำตอบแบบสั้นๆเลยก็คือ เพื่อไทยมีนโยบายเพิ่มรายได้ครบทุกภาคส่วน เริ่มจากภาคการเกษตร ปัจจุบันคนไทยทำอาชีพเกษตรกรรมมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร แต่เกษตรกรรมกลับสร้างรายได้ให้ประเทศเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เท่านั้นเอง เนื่องจากเรายังทำการเกษตรแบบล้าหลัง และไม่ดูความต้องการของตลาด เพื่อไทยจึงมีแผนใหญ่ ปฏิรูปเกษตรดั้งเดิมให้กลายเป็นเกษตรแบบก้าวหน้า ด้วยโครงการต่างๆที่ใช้ตลาดชี้นำ เช่น โครงการปลูกพืชอาหารสัตว์ เพื่อขายให้บริษัทไทยที่ต้องนำเข้าข้าวโพดและถั่วเหลืองกว่าปีละ สามแสนล้านบาท โครงการโคขุนเงินล้าน ที่ฝึกอบรมให้ชาวบ้านขุนโคส่งประเทศจีนและตะวันออกกลาง ซึ่งมีความต้องการวัวกว่าปีละ สี่ล้านตัว โครงการทุเรียนล้านไร่ที่ส่งเสริมให้ชาวนาทดลองปลูกผลไม้ส่งออก ซึ่งตลาดมีความต้องการอีกมากมาย และเมื่อเราทำนโยบายเหล่านี้สำเร็จ รายได้ภาคการเกษตรจะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ประชาชนส่วนใหญ่จะมีเงินจับจ่ายใช้สอย ทำให้เกิดเงินหมุนเวียน และการเกษตรก็จะพลิกบทบาทกลายเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญของเศรษฐกิจไทยให้โตขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน ในด้านงานบริการ เราจะเน้นการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว เพิ่มจากเดิม หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท ให้เป็น สาม ล้านล้านบาทต่อปี นอกจากนี้เรายังจะเฟ้นหาความสามารถคนไทยจากทุกครัวเรือน ด้วยนโยบาย One Family One Soft Power เพื่อบ่มเพาะศักยภาพแรงงานด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านอาหาร ดนตรี กีฬา งานหัตถกรรม ภาพยนตร์ เกม แอนิเมชัน โดยตั้งเป้าว่าจะสร้างการจ้างงานเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบ ล้านตำแหน่ง คิดเป็นรายได้เฉลี่ยกว่าปีละ สี่ ล้านล้านบาท เมื่อรายได้โดยรวมของประเทศสูงขึ้น ประชาชนจับจ่ายมากขึ้น โรงงานผลิตของมากขึ้น การจ้างงานเพิ่มขึ้น ค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาท ก็ไม่ใช่เรื่องยาก เงินเฟ้อก็ไม่ใช่ปัญหา ครั้งนี้เพื่อไทยมาพร้อมกับนโยบายสร้างรายได้ใหม่ อัปเกรดประเทศ คืนความหวังให้กับประชาชน ฟังแล้วคิดว่านโยบายไหนสร้างความหวัง ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย แล้วคลิปหน้าเราจะมาเล่าเจาะนโยบายให้ฟัง